กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมมาฝากกัน ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำเราสามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ ไม่ยากเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมาแนะนำให้เราได้รู้จักเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวนะคะ ที่จะทำให้เรานั้น smart สดใสและดูอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้คุณหมออรวรรณบอกว่าเห็นถึงปัญหาที่คนไทยประสบพบเจอเยอะมาก นั่นก็คือเรื่องของปัญหาการนอนนั่นเองนะคะ นอนไม่หลับ นอนหลับแบบไม่มีคุณภาพแน่นอนล่ะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ในระยะยาวเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราทำให้เกิดโรคต่างๆ มากมายทีเดียว หลายคนรู้ละค่ะว่าสิ่งนี้เป็นปัญหากับตนเอง ก็พยายามที่จะปรับพฤติกรรม แต่ปรับพฤติกรรมก็ยังไม่ได้ผล ยังมีตัวช่วยอะไรอีกบ้างที่ทำให้การนอนหลับของเราดีขึ้น ไปติดตามด้วยกันในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณ วันนี้ก็จะ มาพูดถึงเรื่องโรคนอนไม่หลับนะคะ เพราะมีผู้ชมเนี่ยถามเรื่องนี้กันมาเยอะว่าเป็นปัญหาใหญ่ว่าพอนอนไม่หลับเนี่ยเรารู้สึกว่าร่างกายถดถอยนะคะ จิตใจไม่สดชื่น ทุกคนก็คงเคยประสบค่ะ ในภาวะที่เราเครียดบางครั้งนี่เราก็นอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับวันรุ่งขึ้นเราจะรู้เลยว่าภูมิต้านทานตก สมองไม่แจ่มใสนะคะหน้าตาร่วงโรย แล้วก็ความคิดอ่าน ไม่ไหลขับรถไม่ไม่มั่นใจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคนอนไม่หลับเนี่ยเป็นโรคที่ กำลังเพิ่ม อุบัติการมากขึ้นเรื่อยๆ จากความเครียดเอง ไม่ว่าจะเครียดจากการงาน เครียดจากเศรษฐกิจ และเครียดจากการเมืองที่มีในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่ามันเริ่มจากความเครียดเราก็ต้องไปแก้ที่ความเครียด ความเครียดก็มาจากจิตใจ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ ก็ต้องพยายามปล่อยวาง มอง มองให้ให้ทะลุปัญหาไปนะคะ ว่าไม่มีอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ แล้วก็มีอุเบกขา ถ้าในเรื่องที่เราแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง อันดับหนึ่งก็คือจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว สองก็คือว่าเราต้อง จัดระบบในร่างกายเรา ถ้าเผื่อ เรานอนไม่เป็นเวลานะคะ กลางวันนอนเยอะ กลางคืนมันก็จะไม่หลับเราก็ต้องมาปรับตัวเองพยายามกลางวันนะคะ แอคทิวิตี้ทำเพื่อให้ได้ออกกำลังกายได้เหนื่อย กลางคืนก็จะหลับง่ายขึ้น แล้วก็การออกกำลังกายก็เป็นยาวิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราได้ออกกำลังกายเนี่ยจะมีสารเอนโดรฟินหลั่ง แล้วทำให้เราพักผ่อนนอนหลับได้ลึกแล้วก็สบายขึ้น อันนี้เป็นวิธีง่ายๆ ซึ่งเราสามารถช่วยด้วยตัวเอง แต่ในกรณีที่เป็นมากแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือ หมอก็แนะนำว่าไม่อยากให้พึ่งยานอนหลับนะคะ เพราะว่ายานอนหลับเนี่ยส่วนมากจะกดจิตประสาท แล้วก็ทำให้เราต้องเพิ่มโดส มันจะเกิดการชิน เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตที่ดีที่สุดคือชีวิตที่สำหรับหมอนะความคิดก็คือปราศจากยาเคมี เราต้องให้ร่างกายเนี่ยมันไม่สมดุลนะคะ เราก็ปรับให้มันเข้าสู่สมดุลให้ดีที่สุดด้วยตัวเอง หรือว่าใช้แนวธรรมชาติบำบัดจะปลอดภัยกว่านะคะ ก็ทางการแพทย์เองมีวิธีทางเลือกอื่นๆที่ไม่พึ่งยาเคมีก็เช่นที่มีรายงานก็เช่นการใช้ Hyperbaric Oxygen Chamber นะคะ การเข้าห้อง ออกซิเจนบรรยากาศสูงเนี่ยค่ะ ห้องนี้ก็จะเหมือนกับเราไปนั่งธรรมดานี่แต่ดม เขาจะปล่อยออกซิเจนออกมาโดยมีเทคโนโลยีในการทำให้ความดันสูงกว่า หนึ่ง บาร์ หนึ่ง บาร์ก็คือบรรยากาศทั่วไป พอสูงกว่าแค่ หนึ่งจุดสาม เนี่ยค่ะ ก็จะสามารถเหมือนกับอัดออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเราได้ ก็จะคิดถึงเหมือนขวดน้ำอัดลมนะคะ เรามองเฉยๆเราก็ไม่รู้หรอก พอเราเปิดจุกขึ้นมาเลยถึงจะเห็นว่ามันมีมันมีแก๊สออกมา ร่างกายเราก็เหมือนกัน อันนี้พอเราอัดเข้าไปนะคะ คือแค่เป็นสูดหายใจในห้องเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะทำให้มีออกซิเจนเนี่ยซึมผ่านน้ำในระบบของในร่างกายเราไปทุกที่ เพราะร่างกายเราเนี่ยเซลล์เราประกอบด้วยน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์สมองเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะซึมออกซิเจนเนี่ยก็จะไปโดยเฉพาะเซลล์สมองถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปสามารถทำให้กระบวนการซ่อมแซม แล้วก็ reset ค่ะ คือมีการ set circadian rhythm คือกลไกสมองจะมีนาฬิกาชีวิตอยู่ค่ะ ให้กลับมาปกติ ทำให้กลางวันก็คือความสดใสร่าเริง กลางคืนก็คือความผ่อนคลายแล้วก็หลับง่ายนะคะ การเข้าห้องออกซิเจนบำบัดเนี่ยมีรายงานแล้วว่าถ้าทำหนึ่งคอร์สเนี่ย ปกติเนี่ยสามสิบครั้งนะคะ แต่หลายๆท่านที่ทำเนี่ยแค่ครั้งที่สามก็เริ่มหลับสบายแล้วค่ะ โดยไม่มีอันตรายใดๆเลย หนึ่งชั่วโมงที่เราเข้าไปอยู่ในห้องออกซิเจนเนี่ยค่ะ จะทำให้มีออกซิเจนเนี่ย saturate คือเอ่ออยู่เต็มในร่างกายเนี่ยต่อเนื่องไปอีกสี่ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงห้าชั่วโมงนี้ร่างกายก็จะมีการซ่อมแซมฟื้นตัวนะคะ บางคนที่ไม่ได้นอนมาตั้งหลายๆคืนเนี่ยอดนอนเนี่ยเข้ามาอยู่ในห้องออกซิเจนชั่วโมงเดียวเนี่ยหลับไปงีบหนึ่ง สิบห้านาทีตื่นมาเขารู้สึกเหมือนเขาได้หลับมา เอ่อหายเหนื่อยเลยค่ะ เหมือนกับได้ชดเชยที่ร่างกายเสียไปทั้งหมด ก็อันนี้เป็นคำตอบอันนึงซึ่งช่วยได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ย ก็จะมีพวกอาหารเสริมบางอย่างที่ช่วยเรื่องการหลับ แต่หมอคิดว่าเหนือสิ่งใดและดีที่สุดก็คือปลอดภัยก็คือเข้าห้องออกซิเจน สองคือออกกำลังกาย สามก็คือ ปล่อยวางจะทำให้เราหลับง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราหลับดีเนี่ยช่วงหลับเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองที่ดีที่สุดค่ะ เราก็จะสดชื่นขึ้น อีกสารหนึ่งที่สำคัญก็คือเมลาโทนิน ซึ่งปลอดภัยค่ะ เพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติผลิตจากต่อมใต้สมองของเรานะคะ มาช่วยให้เราหลับง่าย อันนี้เป็นสารที่มีมากเลยในตอนเด็กๆ เราก็จะเห็นว่าเด็กเล็กๆเนี่ยหลับง่ายมาก เสียงปลุกเสียงหนวกหูเขาก็ไม่ตื่น แต่ในผู้ใหญ่กิ๊กนิดเดียวเราตื่นแล้วเราก็หลับยาก เพราะเมลาโทนินของเราน้อย ก็จะแรกๆอาจจะใช้เมลาโทนินดูก่อนนะคะ ร่วมกับการออกกำลังกายและคิดบวกเนี่ยค่ะ แล้วก็พยายามปรับเวลานอน แล้วก็ไม่ต้องไปตกใจบางคนคิดว่าวันหนึ่งอ่ะต้องหลับให้ได้แปดชั่วโมงถึงจะถือว่าพอ อันนี้ไม่จริงนะคะ ชีวิตแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการไม่เท่ากัน บางคนน่ะหลับเต็มที่คืนหนึ่งสี่ห้าชั่วโมงเขาตื่นเองแล้วสดชื่นก็พอค่ะ แต่ถ้ากลางวันรู้สึกรู้สึกว่าเพลียอยากงีบก็งีบค่ะ เพราะมีรายงานออกมาแล้วว่าการได้งีบกลางวันเนี่ยแม้แต่จะแค่สิบห้านาทีก็มีผลต่อร่างกายได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ช่วยลดโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ ช่วยให้ร่างกายมีภูมิต้านทานดี นั้นตรงนี้เนี่ยก็เอามาเสริมกันได้นะคะ ก็เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆ ถ้าเผื่อยังนอนไม่หลับอยู่ก็ให้มาปรึกษาแพทย์ได้ เพราะว่ายังมีอีกหลายศาสตร์ที่ช่วยได้ เช่น การแปะแผ่นตามจุดฝังเข็มเพื่อให้ช่วยหลับ หรือว่าใช้ฝังเข็มไปจนถึงมีโฮมิโอพาธีค่ะ ซึ่งช่วยให้หลับได้ง่าย แล้วก็ขจัดปัญหาเรื่องทุกข์ใจไปได้พร้อมๆกัน ทำให้เราคิดบวกง่ายขึ้น ถ้าเราไม่สามารถคิดด้วยตัวเองก็ให้ Energy Medicine มาช่วยเหนี่ยวนำช่วงแรกได้นะคะ มีปัญหาเชิญสอบถามแล้วก็ปรึกษามาได้ค่ะ ดอกเตอร์อรวรรณ The Holistic Healing ค่ะ อัศจรรย์แห่งศาสตร์การแพทย์องค์รวม
คุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันใหม่นะคะ คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ต้องห้ามพลาดค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ